ยิ้มกันหรือยังจ๊ะ
ยิ้มแล้วครับ
ยิ้มกันไปทั่วโลกแล้วหรือยังจ๊ะ
ทั่วโลกครับ
ใครยิ้มแล้วขอให้รวยจ้า
สาธุ
มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต case study นี่น่าศึกษานะ จะทำให้เราเรียนรู้เข้าใจ เรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตได้ดีขึ้น ว่าทุกสิ่งเนี่ยล้วนขึ้นอยู่กับ การกระทำพฤติกรรม พฤติกรรมของเรามีผล ต่อชีวิตในปรโลกและในสังสารวัฏทีเดียว ไม่ศึกษาไม่ได้หรอก ไม่ศึกษาแล้วก็ไม่รู้เมื่อไม่รู้ก็ดำเนินชีวิตผิดพลาด จริงๆแล้วนี่ครูวิทยานี่นะ อยากให้นักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทุกคนเนี่ย ได้ศึกษา กันทุกวันไม่ขาดเลยเนี่ย โดยเฉพาะ เขตในเนี่ย ควรจะได้ศึกษาเอาไว้ จะได้ข้อคิดสะกิดใจบ้าง เวลาที่เผลอๆไปผายอะไรมันก็จะได้ มีสิ่ง ที่จะเตือนสติดึงกลับมา ว่าเรากำลัง จะออก นอกลู่ชีวิตแล้วแหละ ลู่ชีวิตของบัณฑิตนักปราชญ์ โดยชีวิตของนักสร้างบารมี เรามาทำงานนะลูกนะ เขตในพึงคิดเอาไว้ เรามาทำงาน เราไม่ได้มา อืม แต่งกับงานได้ แต่แต่งกับมนุษย์ไม่ได้ แต่งกับงานได้คือทำงานสร้างบารมีให้สมบูรณ์ขึ้น แต่แต่งกับมนุษย์ไม่ได้ ยกเว้นถ้าพระอินทร์ลงมาโอเค ถ้าท้าวสักกะเทวราช ลงมานะหาครูไม่ใหญ่ เหมือนมหาพระเวสสันดรเนี่ย ว่าโอ้พูดดีๆนะ ครูไม่ใหญ่อย่างนั้นอย่างนี้อะไรเหมือนพูดกับพระเวสสันดรนะ จะขอพระนามมัสสีอะไรอย่างนี้เลย หรือขอกันหาชลีอ่ะ ถ้าพระอินทร์โอเค แต่ถ้าไม่จะพระอินทร์เนี่ย please ไปไกลๆ <laughs> เนี่ย ข้อเสียงครูไม่ใหญ่ไม่รู้จะแก้ไง มันรักลูกเกินไป เพราะกว่าจะได้มาแต่ละคนเนี่ยมัน ไม่ใช่ง่าย ไอ้หยาบๆก็พอจะเข้าใจ ไอ้ละเอียดละเอียดมันเสียบุญเยอะ เพราะว่า ยามารนี่มันก็พยายามจะตรึงไปติด เลยหลุดนอกเส้นทาง ตรึงไปติดกะโหลกกะลาอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย โอ้ พอจะเอาหลุดมาได้สักหนึ่งเนี่ย ให้มาซึ้ง เส้นทางการสร้างบารมีเนี่ย เพราะว่าบุญที่สร้างมานานทีเดียวเนี่ย หลายๆชาติ หลายๆสงไขย ไม่ต้อง เสียไปเนี่ย เสียดาย มาทำบุญนี่หืดขึ้นคอเลยเนี่ย นี่ มันเป็นอย่างนี้เลยจ้ะ เพราะฉะนั้นควรจะได้ดูกันเคสสตี้ อย่าไปชวนคนอื่นดูแล้วตัวไม่ยอมดู จะไปดูอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ย อืม งี้ไง เพราะนั้นนี่คิดผิดคิดใหม่ได้ คิดใหม่อย่าให้ผิด แล้วก็ เริ่มต้นชีวิตนักสร้างบารมีใหม่ นี่เป็นเรื่องสำคัญนะจ๊ะ จริงๆแล้วควรจะพูดกันในวงใน แต่ครูไม่ใหญ่ถือนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลกคือวงไหน เราต้องรู้เท่าๆกันไป อย่างนี้เช่น สุขพิมานนี้ บันไดขาขึ้น โคมไฟอย่างนี้ นี่มันรู้ไปพร้อมๆกันไปอย่างนี้ มันถึงจะดี และเรื่องนี้ก็ต้องรู้กันไปพร้อมๆกันเพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต อืม ขณะที่เรากำลัง